โค้ชช่วยแนะนำวิตามินบำรุงให้ฟังอีกรอบได้ไหมคะ
ครับ
มี zinc วิตามิน B รวม แล้วก็แมกนีเซียม แล้วก็
วิตามิน D3
แคลเซียม วิตามินซีแบบนี้หรือเปล่าคะอ่ะไล่มาดีกว่าไล่มาดีกว่า
อ๋อครับผม
วิตามินเกี่ยวกับการสร้างกล้าม5อย่าง
มี zinc นะครับ zinc เกี่ยวกับเรื่องของการสังเคราะห์โปรตีนนะครับ
อ่ะหนึ่งคือ zinc อืม
วิตามิน D3 นะครับผมส่งเสริมเรื่องของการ สร้างฮอร์โมนเพศชายเหมือนกันนะครับตัวของวิตามิน
เออ
B รวมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแรงของระบบประสาทแล้วก็สมองของเรานะครับเพราะว่าเวลาที่เราเล่นเวทนะครับตัวของระบบประสาทกล้ามเนื้อนะครับมีความสำคัญนะครับเพราะว่าตัว
อืม
คือถ้าเกิดว่าลงลึกเลยนะครับผมตัวของวิตามิน B เนี่ยนะครับคือมันจะทำให้ตัวของตัวส่งสัญญาณเนี่ยจากสมองเข้าสู่กล้ามเนื้อเนี่ยนะครับมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นสัญญาณมันจะชัดเหมือนเน็ต 5G
สารสื่อประสาท
สารสื่อประสาทนะครับผมมันจะเหมือนเน็ตที่แบบเร็วๆนะครับถ้าเกิดว่าได้ตัวของวิตามิน
อืม
B12 เข้าไปนะครับหรือวิตามิน B รวมนะครับ ถ้าเกิดว่าได้รับวิตามิน B ไม่มากเพียงพอนะครับจะเหมือนเน็ตช้าๆหมุนอยู่งั้นแหละ
อืม <laughs>
<laughs> ออกแรงไม่ค่อยดีนะครับแมกนีเซียมนะครับจะช่วยลดการหดเกร็งของกล้ามเนื้อของเราครับทำให้เราสามารถฝึกได้หนักมากขึ้นแล้วก็มีความทนทานเยอะขึ้นนะครับตัวของแคลเซียมนะครับจะ
เออ
ทำให้สารสื่อประสาทนะครับผมที่เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดการบีบตัวการหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยครับสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมเราเรียกมันว่าอะไรนะ AR จำไม่ได้แล้วนะครับมันชื่อเต็มมันชื่ออะไรนะครับแต่ว่ามันทำให้ตัวของกล้ามเนื้อมันสามารถหดตัวได้ดีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของวิตามินซีนะครับซึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันของกล้ามเนื้อเช่นกันนะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าได้ตัวนี้มานะครับก็ทำให้การฝึกเวทเทรนนิ่งของเรามันมีคุณภาพมากขึ้นเนาะ
อืม
ซึ่งเรื่องของวิตามินคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทราบว่ามันมีบทบาทที่สำคัญแล้วก็เป็นเหมือนพระเอกที่อยู่หลังม่านเนาะนะครับ
<laughs> อืม